คนผิวมันผิวแพ้ง่ายผิวเป็นสิวสามารถใช้ได้เลยอย่างนาวเป็นคนผิวเป็นสิวผิวแพ้ง่ายผิวมันคือใช้ได้เลยอะทุกคน
ชนาว Channel
สวัสดีค่ะพบกับ Channel Channel นี้นะคะก็พบกับ Channel Channel กันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของรูขุมขนนะรูขุมขนที่นาวเนี่ยได้ลองใช้และลองใช้มาหลายอาทิตย์หลายซองแล้วทุกคนอันนี้ขึ้นซองที่3แล้วนั่นก็คือตัน Rojukiss Perfect Poreless Serum Sensitive สำหรับผิวแพ้ง่ายนั่นเองนะคะคนอาจจะเคยลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเขานะเขาจะเน้นเรื่องของกระชับรูขุมขนตอนหลังๆเนี่ยเขาก็เซรั่มของเขาเนี่ยก็จะออกมาเป็นหลายลายนะคะอันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้นะคะเขาก็บอกว่าไม่มีพาราเบนไม่มีซิลิโคนนะคนผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้บอกเป็นเซรั่มที่สำหรับกู้ผิวที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพในการปลอบประโลมผิวให้ผิวของเราเนี่ยลดการไวต่อผิวต่อสิ่งเร้าต่างๆนะแล้วก็อุดมด้วยสารสกัดเปี่ยมคุณภาพตัวนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะใส่ Calendula Extract สารสกัดจากธรรมชาตินะคะที่มีคุณสมบัติให้ความชุ่มชื้นเสริมปราการผิวของเราให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็มี Witch Hazel Antioxidant ช่วยปกป้องผิวเมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องเนี่ยผิวจะเรียบเนียนดูกระจ่างใสรูขุมขนกระชับแล้วก็ฟื้นฟูบำรุงผิวของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะก็อันนี้นาวใช้มา3ซองแล้วอันนี้เริ่มซองที่3แล้วเพิ่งซื้อมาใหม่เมื่อกี้นี้เลยแต่ลืมหยิบอีกซองนึงให้ดูมันก็เลยเห็นแค่นี้นะขนาดของเขานะคะ 7 ml ก็ซองนึงใช้ได้ประมาณ 1-2 อาทิตย์ถ้าคนที่ใช้ไม่เปลืองนะแต่นาวใช้เปลืองมากๆเซรั่มนะคะเดี๋ยวจะมาให้ดูเนื้อเซรั่มของเขากันนะคะ เซรั่มเนื้อของเขานะ จะเป็นเนื้อแบบจะมีความข้นๆแล้วก็มีสีเหลืองกลิ่นค่อนข้างเฉพาะของโรจูคิสอะค่ะก็ทาไปเนี่ยจะค่อนข้างซึมซับได้ไวไม่เหนียวเนอะหนะคนที่หน้ามันเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะไม่เหนียวเลยแล้วมันเหมือนไปควบคุมความมันถ้าเราใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยนี่ค่ะก็คือละลายหายไป อันนี้ก็คือหน้าที่นาวเพิ่งล้างหน้ามานะคะแล้วก็เพิ่งจะกดสิวมานะคะตัวนี้นะคะนาวจะมาทดลองใช้ให้ทุกคนกันเขาเน้นเรื่องความกระชับรูขุมขนที่พูดไปนะคะทาไปนะคะเนื้อค่อนข้างซึมได้ดีเลยทีเดียวทุกคน เราก็จะมาสรุปผลกันนะคะ สรุปผลตัวนี้นะคือเป็นสูตร Sensitive Serum นะคะ คนผิวมันผิวแพ้ง่าย ผิวเป็นสิว สามารถใช้ได้เลยอย่างนาวเป็นคนผิวเป็นสิว ผิวแพ้ง่าย ผิวมันคือใช้ได้เลยอะทุกคนสิวไม่เพิ่มมากขึ้นแหละหนึ่งอย่างนะ แล้วก็หน้าเรารู้สึกว่าแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ผิวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะในส่วนของรูขุมขนเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะว่ามันจะยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะแบบพอซองที่3นะรู้สึกว่าใช้ติดต่อเนื่องมันต้องใช้ต่อเนื่องกันแหละ พอซองที่3รู้สึกว่ามันเริ่มจะตื้นมันนิดนึงนะทุกคนนิดนึงนะ แต่รูขุมขนต้องเข้าใจว่ามันต้องใช้เวลาในการใช้อ่ะทุกคนรูขุมขนไม่สามารถใช้แบบวันเดียวแล้วก็เห็นผลเลยมันไม่มีนะคะ ผลิตภัณฑ์แบบนั้นนะยกเว้นไปเลเซอร์นะทุกคน ก็ถือว่าคุ้มค่านะคะแล้วกับราคา 49 บาทนะโรจูคิเขาก็ทำค่อนข้างได้ดีอยู่แล้วด้วยผลิตภัณฑ์ของเขาค่อนข้างคุ้มค่านะคะ ก็ไปสามารถไปตำกันได้นะ ที่ 7-Eleven ตัวนี้เป็นตัวออกใหม่สูตร Sensitive สังเกตได้ง่ายจะมีดอกคาเลนดูล่าตรงนี้นะคะ ก็จะเขียนว่าสูตร Sensitive แบบนี้ ก็ไปหาซื้อกันได้ ก็ไปตำกันได้ไปลองใช้กันได้นะคะ ใครใช้อะไรยังไง ก็สามารถเม้นบอกกันได้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมารีวิวโรจูคิสตัวอื่นให้ทุกคนได้ดูกันนะว่า ใครอยากดูโรจูคิสตัวไหนก็สามารถมาเม้นบอกกันได้นะคะ วันนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ก็จะได้หาอะไรมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ